สวัสดิ์ ทีมงานกิติพลสริบูรณ์ พร้อมกับทีมงานฮะ เดินทางไกลมาจากอำเภอกันทรารมเจนกุวิทยาก็จังหวัดสุรินทร์ฮะ ผ่านพี่เมืองน้องกับท่าคอยนางใกล้ๆตรงนี้เองฮะสุขรภูมิสำโรงทาบ เกี่ยวบอลลงพื้นมาแมรี่เซนแมรี่กันทรารมอ่าแล้วครับล้อริมเส้น โอ้โห ยกลอยเลยครับลูกนี้ พันนรงค์ฤาชัย ยกขึ้นมายังไม่ผ่านกรพัฒน์บันไดทอง ลูกนี้กรพัฒน์บันไดทอง ยิง เหลี่ยมครับ สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรก
เฮ้ย
ตุ้มใส่ขาดิเฮ้ย
เฮ้ยมีคนโทรมา
เซนแมรี่กันทรารมอ่าแล้วครับลูกนี้ลึกถึงผู้รักษาประตูผู้รักษาประตู
ซ้ายว่างเลยนะใคร
พัฒนายบุญพา
ของใครบอก
เกี่ยวบอลลงพื้นนะเอาแล้วครับทางด้านณัฐวุฒิบุญเสริมณัฐวุฒิบุญเสริมเอาแล้วครับณัฐวุฒิณัฐวุฒิบุญเสริม ลูกนี้ครับถือว่าจังหวะ ต่อด้านหลังฟาว โอ้ตัดสินครับพลชัยภา เช็คสัญญาณ ลูกวีแล้วก็เช็คกำแพงก่อนแล้วครับ รอสัญญาณเวทจากผู้ตัดสินเท่านั้นถึงจะเล่นได้
เราขอ
ณัฐวุฒิบุญเสริมซ้ายของเขา
ทำไม่ได้กันเถอะ
จะเอาอยู่หรือไม่ครับเซนต์แมรี่กันทรารม เซนต์แมรี่กันทรารมซ้ายซ้ายโค้งโค้งแล้วก็โด โลกเดฮะณัฐวุฒิบุญเสริมชนเสาก็ส่งมาโดนตัวผู้เล่นผู้รักษาประตู ดีที่หลุดออกหลังเอาแล้วครับโจกลับมา counter attack จะโจกกลับมาได้ไหมเอาแล้วครับแล้วไหลมาไปทางด้านขวา ที่วัดที่วัดจะจัดให้หรือไม่ที่วัดยาวแล้วก็ปาด cut back โอ้ยังยังอยู่แล้วครับลูกนี้ปาบอลกันมา แล้วบุญเสริมแต่รอดบางขาอ่าเลยไปได้อยู่ไหลกรพัฒน์มาได้ทองซ้ายอีกที เฮ้ย ลูกนี้ skill ลองหรือไงครับ ไปกับผู้รักษาประตูพัฒนาบุญพาโอ้เปิดมาก็ไม่ดีฮะ บอลแรกไม่ดี ผู้คทาสีแก้ว บอลยัง ปล่อยบอลหลุดออกข้างครับณัฐวุฒิบุญเสริม ขึ้นไปขึ้นมา สกิดหนีอ่าแล้วครับลูกนี้แถวสอง แถวสองซ้ายซ้ายยกโอ้โห อันตรายเลยครับตอนนี้ศิวกรพันธมา ศิวกรพันธมายกด้วยเท้าซ้ายตรงนี้ไม่ตรงกรอบ กัปตันทีมครับว้าว
ไอ้ยกแม่นิวตันรอก่อนไปไป
เวลาหมายเลขห้าครับกัปตันทีม
ทยอยทยอย
วชิรวิทย์ตุนา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ศูนย์ศูนย์ต้นเกมคือเวลาแรก คู่ที่
เอาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิ
สี่นะไม่ใช่ เด่นสั้นๆเซนต์แมรี่อ่าแล้วครับ
เตะมุมนะเตะมุมนะเตะมุมนะเร็วๆ
ลูกนี้เกี่ยวบอลได้
ไอ้ชี้เร็วๆ
ยังดักไว้ได้แล้วก็แตะตัดมาด้านในแล้วก็จิ้มบอลด้วยปลายเกือกแล้วก็ผู้สาวประตู พัดประนัยบุญพา จากในทมอยู่ครับทางด้านเทียนกุยวิทยา มงเสยมงเซ็ตมงเช็ดโลกเดนและหลุดหลุดหลุดไหม เยรกรบุญอิน เยรกรบุญอินปาตัดเอาแล้วครับยังอยู่ เทียนกุยเทียนกุยวิทยา
กัดทำไม่วิ่งเอาออกนะ
ดักมาได้เทียนกุยไหลมาให้กับณัฐวุฒิบุญเสริมณัฐวุฒิขวาอีกทีและไหลมาขวาตักมาด้านใน ต้องเคลียร์แล้วครับ จิรกรบุญอิน นี่คือ ความภาคภูมิใจของพวกเราครับชาวบ้านท่าคอยนาง แล้วก็จุดรวมหนึ่ง แห่งนั่นก็คือโรงเรียนบ้านท่าคอยนางครับโดยท่านผอบรรจงสะทองพร้อมกับคณะคุณครู ทั้งหกท่านแล้วก็ ทีมงาน เรียกว่าทีมงาน
อย่าเสียดายดิเฮ้ยต้นอย่าเสียดาย
อัตราจ้าง อีกสามคนฮะสำหรับคุณครู
ยาวให้กัดหน่อยยาวให้กัดหน่อย
ดูแลโรงเรียนแห่งนี้
ภูมิก็ได้ภูมิก็ได้ภูมิ
แล้วก็มีวัดที่ชื่อเสียงโด่งดังครับโรงเรียนบ้านท่าคอยนางและก็วัด
ไปไป
ท่าคอยนาง อืม
ไอเดียวให้แต่ตรงๆนี่เดียว
ต้องขอบคุณครับท่านสส วิวัฒน์ชัยฮะโหตระไวย
กูต้องถอดรองเท้าลองอ่ะ มันเอียง
สยะนะฮะ ทีมงานท่านสส เติมสองไปแล้วครับเซนต์แมรี่เซนต์แมรี่ไปเองเหรอครับโอ้โหลูกนี้ ยังดักไว้ลุกขึ้นมาแล้วก็ใส่เท้าซ้ายอีกทีขวาฮึบพับพับพับอุ้ย เอาละครับมาที่ตะเกียนกุยเนี่ยตะเกียนกุยแล้วไหลมาณัฐวุฒิบุญเสริม เอาละครับถือว่าออกรถออกช้าแล้วครับคู่นี้รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีเซนต์แมรี่ กันทรารมโอ้ โอ้ โลกนี้ครับตรีรัต สะอาดหมดจดเหลือเกินครับช็อตนี้ชนเสาเหลี่ยมในเข้าประตูไปเลยผู้สาประตูพัทรดนัยบุญพาไอ้ยาลูกนี้มันมายังไงวะ โอ้ตรีรัตน์สะอาดเหลือเกินนะ แล้วก็เป็นคอร์เนอร์คิก ของตะเคียนโกยวิทยา ณัฐวุฒิบุญเสริม
ยาว
บรรยากาศในห่วงช่วงนี้ฮะโอ้ แดดออกหลายๆวันแล้วครับ ทำให้คนกำลังหว่านกล้าหว่านข้าวใจชื้นขึ้นมาทันทีทันใดแต่ตกหนักเมื่อไรแล้วพระเจ้าจอร์จวันนี้สร้างเขาเบิดแท่เอาละครับมาทางซ้ายซ้ายเทขวาเอาขวาขวาเจียบอลมาณัฐวุฒิบุญเสริมณัฐวุฒิสาวซ้ายของเขาณัฐวุฒิยอรักเรามา
ทัดทัด
ยัง อยู่ครับประนบสมนาค ณัฐวุฒิเอาเลยหลุดแล้วไหมณัฐวุฒิณัฐวุฒิ โอ้ นัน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 ณัฐวุฒิบุญบุญเสริม ขยับเข้าไปอีกนิดชิดๆเข้าไปอีกหน่อยเอาแล้วเว้ย ลงนี้เท้าซ้าย เช็คระยะแล้วครับครั้งแรกเทียนกุยวิทยา เปิดเสากระชอกมาเดชบุญครับที่ไม่ เข้าประตู หลุดออกหลังอ่าแล้วครับมาดูตะเกียบกุยวิทยา เขียนกุ้ย ซ้ายของเขาแล้วครับตะเคียนกุยวิทยาณัฐวุฒิบุญเสริมจะมีประตูหรือไม่ซ้ายโค้งอีกที โอ้โหลูกนี้ครับ
อุ้ย จังพบเลย พักไปพัก
ถึงตัวโซนครับทางด้านเซนต์แมรี่กับพระรม
ไปหน้าประตูเลยกัด
เปิดกันมาลึกถึงผู้สาประตู พัฒนาใน พัทรด้านใน สุกิจ อืมไม่ใช่ครับโทษอะไร
เต้นสูงสูงเต้น
บุญพาฮะโทษทีอ่ะแล้วก็ไหลมาทางด้านหมายเลขห้าวชิรวิทย์ตุนา โดนดักได้แล้วก็ไหลตัดเข้ามาด้านใน โดยการที
กัดเอาหน่อยกัด ยิงดิวยิง กรรมการโอ้
ไหนโคกวะ แทงไปหน่อยแทงไอ้นิวตัน เติ้ลอย่าอย่าเสียดายเติ้ล ออกออก ต่อ ต่อ เออ โคกกล้าเล่น เดินเดินเดิน นิวตันรับด้วยนิวตันรับด้วย อย่าให้ตกสิพี่
ตะเคียนโกยวิทยา ตะเคียนโกยหมายเลขสิบเก้า
เฮลี่ นอน
ป๋าตัด แผงหลังมาแล้วครับเช็ดมา
ก็ไอ้โค้กไปเอกโค้ก
เซนแมรี่พัทรมย้อนหลังกลับ ยกอีกทียกอีกทีพัทรดนัย โอ้ โห เล่นบอลไม่ให้สมไม่เสียงกันแล้วครับลูกนี้
ดู
แล้วก็โมกเคลียร์ทิ้งออกข้างไป
ไอ้นิวตันอ่ะมันยังไปเตะบอลได้
เซนแมรี่พัทรมนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไอ้เองอ่ะบอลตก ยังไม่เอาเลยไอ้นิวตันมันยังวิ่งไปเอาบอลได้ถึงบอลจะออกมันก็วิ่งอ่ะ แทงให้หน่อยพี่แทงหน่อยโค้กทำนิวตันเรียก
เขียนโกยวิทยา แต่เขียนโกยวิทยาจะ
ไอเดียวเปลี่ยนให้นิวตันหน่อยมันว่างตลอดเลย
มีประตูตีเสมอหรือไม่อาแล้วครับเซนแมรี่กันทรารมยกแล้วครับยกซ้าย
จับบอลแล้วเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนไปทางโน้นเลย
หมูกระทะ สีแก้ว เซนแมรี่กันทรารม เปิดมา
เฮลี่จับ
บิวอัพเกมขึ้นมาครับบิวอัพเกมกระแทกบอลหนึ่งสองไม่ผ่าเอาแล้วไม่ดีพอไม่แม่นแล้วก็ซ้าย
ไอ้นิวไอ้ไอ้โคกเอ้ย ไอ้นี่โคกเอ้ย นิวตันไปเลยนิวตัน
ณัฐวุฒิบุญเสริมก็ไม่แม่นเช่นเดียวกันครับ
ไปโคก
ว่าโดนเข้ามาบีบเร็ว
เร็วเติมเร็วเติมเร็วเติมเร็ว
เซนแมรี่กันทรารม
ไปให้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยต้องรีบจับบอลนะพี่ ไอ้โค้กมันวิ่งจับบอลถ้ามันจับบอลนะสองหนึ่งสามหนึ่ง
กันตึงจัด
ยัง เกมบอลยังไล่ทุ่มอยู่ฮะ
เฮ้
ไปหาโค้ชเลย
สองศูนย์ใช่ไหม
จบเลยพี่มันร้อน
จบแล้วนะครับ
จบเลย
อ่าไลฟ์สดจบแล้วนะครับทุกคนไปแล้ว
เก็บขยะให้หน่อยไอ้พวก